بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ความดีอะไรที่สตรีหรือผู้หญิงที่ทำแล้วปฏิบัติแล้วสามารถที่จะเลือกประตูสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องมุสลิมะสตรีทั้งหลายนั้นอยากจะทราบว่าสิ่งใดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของคุณงามความดีที่ผู้หญิงทำแล้ว นางนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกประตูสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอะไรบ้างพี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่งจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาซัลลัติลมารอะตุคัมซะฮา วะซามัชชะฮรฮา วะฮัสซะนัตฟัรญะฮา วะอะฏออะตบะละฮา กีละละฮาอุดคุลินญันนะฮ์มินอัยอับวาบินญันนะฮ์ชิอติ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอิบนุฮิบบาน และเป็นหะดีษซอฮีฮ์ของอิหม่ามอัลบานี ในความหมายของหะดีษบทนี้พี่น้องครับท่านนบีได้กล่าวว่าเมื่อสตรีได้ทำการละหมาดห้าเวลาต่อหนึ่งวันนะครับละหมาดวันละห้าเวลาฟัรดูครบ แล้วก็ถือศีลอดถือศีลในเดือนรอมฎอน แล้วก็รักษาอวัยวะเพศของนาง นะครับด้วยกับการห่างไกลจากการผิดประเวณีการทำซีนา และต่อมาครับการเชื่อฟังสามีของเธอและจะมีเสียงกล่าวขึ้นแก่เธอว่า จงเข้าไปในสวนสวรรค์ ประตูใดก็ได้ ตามที่เธอนั้นปรารถนา ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่เป็นสตรีผู้ที่เป็นมุสลิมะห์ทั้งหลาย หากว่าเราต้องการที่จะ เลือกประตูสวรรค์มีความปรารถนาที่จะได้สวรรค์ตามที่หัวใจเราต้องการในวันนั้นพี่น้องครับ ให้เราทำสี่ประการนี้ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้หนึ่งพี่น้องครับละหมาดห้าเวลา สองถือศีลอดในเดือนรอมฎอน สามปกป้องรักษาอวัยวะเพศ ให้พ้นจากการทำผิดประเวณีและก็สี่เชื่อฟังสามีของนาง สี่ประการเองพี่น้องครับ ภาคผลของมันยิ่งใหญ่มาก ท่านนบีได้กล่าวว่าจะมีเสียงกล่าวขึ้นแก่พวกเธอทั้งหลาย ว่าจงเข้าไป ในสวรรค์ประตูใดก็ได้ที่พวกนางนั้นมีความปรารถนามีความชื่นชอบ ที่นางต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในสวรรค์นั้น นี่แหละครับพี่น้องเป็นความดีที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่อที่จะให้เรานั้นได้รับความดีและมีสิทธิ์ที่จะเลือกประตูสวรรค์ในวันนั้น